พีท แก้มบุ๋มเข้ารับน้ำสังข์พระราชทาน สร้างความปลาบปลื้มใจมิรู้ลืม ของบ่าวสาวพีท กันตพร และแก้มบุ๋ม ปรียาดา ที่ได้เข้ารับน้ำสังข์พระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นมงคลอันสูงสุดของการเริ่มต้นชีวิตคู่ของบ่าวสาว ซึ่งแก้มบุ๋มสวมชุดไทยบรมพิมาน สีออฟไวท์ขาวบริสุทธิ์ จากห้องเสื้อมิลาน ชุดนี้ได้ตัดเย็บเป็นชุดไทย ทรงคอตั้งแขนกระบอก ตามแบบพระราชนิยม โดยทีมช่างที่มีความชำนาญการชั้นครู จากห้องเสื้อมิลาน เป็นชุดที่มีความเรียบหรู สื่อถึงความสง่างามแบบสูงศักดิ์ ทางห้องเสื้อมิลาน ใช้ผ้าไหมลายยกใหญ่ อัตลักษณ์โบราณราชสำนัก ทอแยกลายเชิง ด้วยเทคนิคพิเศษ ลายราชาภิเษก วิจิตรงดงาม การันตีรางวัลตรานกยูงพระราชทาน ใช้ระยะเวลาในการทอ สาม เดือน ยี่สิบสอง วัน ทอจากเส้นไหมแท้สีขาวงาช้าง และเส้นยกดอกจากดิ้นเงิน ยกดิ้นเงินหรู ทั้งเชิง หน้านาง และเกสรไหม เป็นผ้าไหมแท้ทอมือที่สูงค่า และงดงามวิจิตร